กราบสวัสดีครับผมนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Genius Invocation TCG นะครับ Genshin Impact ในโหมดการ์ดเกมนะฮะ เกมกลเจ็ดอัจฉริยะ yeah นะฮะเรียกว่าห่างหายกันไปนานเนาะสำหรับการทำ deck นะฮะ ก็นะมันต้องทำแล้วล่ะ ก็คือมันเป็นตัวละครสุดท้ายที่ผมดองเค็มไว้นะ นั่นก็คือ Abyss Lector เนาะเอนโจคุงของเรานั่นเองนะฮะ เอนโจนะเป็นสังกัด monster นะผมพูดยัดมาปุ๊บยัดเอฟเฟกต์กันเลยนะ มันไม่ค่อยมีอะไรเนาะเอนโจเริ่มต้นที่ความ signature เขานะครับนะฮะเป็นตัวละครสังกัดประเภท monster นะฮะถืออาวุธไม่ได้เนาะก็มีเลือดตั้งต้นอยู่ที่ 6 หน่วยนะครับนะฮะน้อยที่สุดในเกมคุณนะ เกิดมาก็แอบเศร้านิดๆเนาะโจมตีปกตินะครับ สร้างความเสียหายไฟหนึ่งหน่วยนะ ก็เหมือนพวกตัวละครเวทนะคุณตีจ่ายคอตีธรรมดาเป็นความเสียหายธาตุนะ ดีนะก็ถือว่าดีในบางครั้งนะฮะ skill ธาตุนะจะสร้างความเสียหายไฟ 3 หน่วยสำหรับของสาย monster ด้วยกันเองปกติ monster หรือแม้จะเป็นฟาตุยก็ตามแต่เนาะจะโดนลด scale skill ธาตุลงมาให้เบาลงกว่าตัวละครหลาย ๆ ตัวเอนโจนี่ถือว่าค่อนข้างพิเศษเพราะว่าได้ skill ธาตุถึง 3 หน่วยนะแต่ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆนะแต่จริงๆแค่แรง 3 หน่วยเนี่ยผมก็ขอบคุณแล้วนะ ถือว่าน่าสนใจนะ skill ธาตุ3หน่วยนี้ถือว่าโอเคอ่ะมันยังทำให้ตัวนี้มีความน่าเล่น <laughs> ขึ้นมาหน่อยนะ แต่มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะ skill ท่าไม้ตายเนาะจ่ายคอร์ส4 2นะฮะถือว่าจ่ายไฟค่อนข้างหนักหน่วงทีเดียวเนาะทำอะไรได้เนาะจะสร้างความเสียหายไฟทันที3หน่วยนะจ๊ะแล้วก็จะเรียกสื่ออัญเชิญด้วย สื่ออัญเชิญนี้จะอยู่ด้วยกันทั้งหมด2 phase เนาะแล้วก็ทุกครั้งที่จบ phase ก็จะสร้างความเสียหายไฟทันทีใส่เป้าหมาย1หน่วย และก็จะสร้างความเสียหายทะลวงให้กับแผงหลังฝ่ายตรงข้ามด้วยอีก1หน่วยนะฮะเป็นสื่ออัญเชิญอีก1อันที่มีความเสียหายทะลวงแล้วก็ splash damage โดนทั้งแผงอะเนาะก็ถือว่า อย่างน้อยก็ดีมันเป็น 4-2อะคุณนะแต่ เอาจริงอะสรรพคุณมันผมว่ามันไม่ได้จี๊ดขนาดนั้นนะเป็น 4-3 เอ้ยเป็น 3-2 ได้ไหม <laughs> จริงนะผมว่าสรรพคุณมันไม่ได้เวอร์มากขนาดนั้นนะฮะแล้วก็ signature ของเขาจริงๆ ก็คือเป็นส่วนของ Passive Skill เนาะ Fiery Rebirth นะคือไอ้ Passive Skill นี้ทำอะไรได้ก็เอนโจเขาเลือด6เนี่ยค่อนข้างจะรักษาชีวิตตัวเองได้ยากมากโดนแค่อึกอักอึกอักสักทีสองทีก็กลับบ้านละอันนี้คือ passive นี้ทำอะไรได้จะทำให้เอนโจตายเกิดเลือดเหลือ3ได้ก็คือถ้าเกิดว่าโดนตีจนหมดสภาพตัวเองจะไม่นับว่าหมดสภาพนะจะลุกขึ้นมาแล้วก็ฟื้นเลือดตัวเองมาให้ตั้งต้นมาให้3หน่วยนะคุณนะแล้วก็ต้องพูดถึงพรสวรรค์ด้วยเพราะว่าพรสวรรค์ผมไปเช็คมาละพรสวรรค์เขาค่อนข้างจะ พอสมควรนะฮะทำอะไรได้สมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ใช้โควต้าตายเกิดของเอนโจคุงไปใช่ไหม ไอ้ Fiery Rebirth ถ้าเกิดใช้งานไปใช่ไหมตัวละครเอนโจจะได้รับโล่เหลืองมันเป็นโล่เหลืองนะ นี่ได้โล่นี่โล่ไฟแห่งเหวไอห้วงเหวโล่นี้จะได้โล่มา3หน่วยนะฮะแล้วตราบเท่าที่มีโล่นี้อยู่ก็จะเอนโจคุงก็จะสร้างความเสียหายไฟแรงขึ้นมาอีกบวก1ครับสารภาพว่าเองจะได้บวก1สักกี่ทีเชียวคุณเต็มที่ก็ทีเดียวอะ 3หน่วยมันไม่พอยาไส้อะไรหรอกนะ จริงๆคุณแล้วก็ นะ พรสวรรค์นี้ทำอะไรได้ก็แค่นั้นนะหมดแล้วฮะนะมีแค่นั้นเลยคุณผมก็เลยติดมาขำๆไว้รีวิวใบเดียวพอเพื่อมา save ชีวิตเอนโจไว้ยื้อเกมต่ออายุไขสัก phase หนึ่งนะฮะเพราะว่าเอาเข้าจริงอ่ะไอโล่3หน่วยเนี่ยสรรพคุณนี่มันเกือบพอๆกับไออาหารนี่เลยนะแค่อาหารนี้โดนมันนับมันกัน damage 3ครั้งแต่มันนับครั้งเดียวใช่ไหมสมมติฝ่ายตรงข้ามเขาตี1หรือตี2ก็ตามแต่มันก็ไอโล่นี้ก็จะหายไปแล้วมันนับเป็นครั้งไงแต่มันนับเป็นครั้งแต่โล่เอนโจมันนับเป็นโล่เหลืองใช่ไหมสมมติโดนตีไป2มันก็ยังเหลือ1ไว้ให้เราใช้งานใช่ไหมเพราะฉะนั้นสรรพคุณจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันมากเลย <laughs> จ่ายไฟ2นะฮะก็เอนโจไม่จำเป็นต้องยืนในสนามก็ได้เนาะจ่ายเราเล่นตัวอื่นก็สามารถจ่ายได้เลยนะใบนี้นะ ทีมนี้ผมนำเสนอไหมหรอผมบอกเลยว่าความเก่งของมันน่ะค่อนข้างจะอยู่ที่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเป็นหลักนะแล้วทีมนี้ pattern ในการเล่นเอาให้ work อ่ะค่อนข้างจะล็อกพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าฝ่ายตรงข้ามเหลี่ยมมากๆแล้วการ์ดเราขึ้นการ์ดเราไม่ได้เน้นมากจริงอ่ะ deck เนี่ยเน้นหลักๆเน้นที่เน้นหลักๆเลยนะเน้นเรื่องทอยเต่าคุณ <laughs> ถ้าเต่าคุณทอยดีคุณจะเล่นตาม pattern ได้เป๊ะๆเลยจะไม่ค่อยมีปัญหานะแต่ถ้าเกิดว่าเต่าคุณทอยแย่คุณจะหนังชีวิตมาก deck เนี่ยผมบอกเลยนะฮะผมก็เลยติดการ์ดไว้แก้เต่าทอยแย่มานิดนึงนะ ตรวจดู deck ผมก็จะติดมาเป็นนี่การ์ดหนิงกวง2ใบเลยนะ ติดนงกวงมาสอย2ใบไว้ทอยเต่าใหม่เนาะแล้วก็ติดไฟมอนมารีเต่าผมติดไปแค่นี้นะแล้วเนื่องจากว่าเราเล่นเป็นสาย monster อย่างน้อย monster ก็มีอยู่2ตัวในทีมเนาะผมก็เลยติดใบนี้มาเล่นนะฮะ Abyssal Summon นะติดมาเล่นผมบอกเลยมันติดมาขำๆมากนะฮะ win rate deck นี้ไม่ค่อยดีฮะผมบอกเลยมันเป็น deck ที่ win rate มันเป็น deck อะไรมันเป็น deck ที่เล่นเอาสนุกอย่างชัดเจนนะฮะถ้าหากว่ามันชนะได้ไหมก็มันก็พอได้คุณนะแต่มันไม่ได้เก่งมากมายอะไรขนาดนั้น <laughs> จริงๆอ่ะคือมันปรับทีมอีกนิดนึงอ่ะแล้วมันก็เล่นได้คือผมต้องหาทางรีวิวเจ้าเอนโจนี่ให้ได้ไงมันก็เลยค่อนข้างจะเป็นงานยากพอสมควรนะตัวมันยากตรงไหนเลือดมันน้อยครับ <laughs> เลือดมันน้อยนะ แล้วก็เอฟเฟกต์มันไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาคุณเอาจริงๆอ่ะนอกจากตายเกิดที่มันดูภาษีให้ตัวละครตัวนี้มันดูดีขึ้นมานิดนึงอ่ะเพราะตายเกิดมันไว้ใช้ลักไก่ในหลายจังหวะได้ดีนะเราก็ต้องยอมรับกันตามตรงอ่ะนะฮะ วันนี้เราจะไม่มี play สดนะผมไม่มั่นใจว่า play สดเราจะรอด <laughs> ผมพูดเลยนะผมไม่มีความมั่นใจกับ deck นี้ว่าจะ play สดเราจะรอดเนี่ยเราจะมาดู replay แล้วกันนะก็นะคุณนะผมก็ปรับจูนทีมไปเรื่อยจนได้เป็น2ทีมนี้เป็นทีมนี้มานะฮะจริงๆมันก็พอจะไปเล่นได้หลายแบบนะแต่ผมอยากเล่น Abyssal Summon นะเรื่องของเรื่องมันก็เลยออกมาเป็น deck ทรงนี้เนาะแล้วก็ตัวละครตัวที่3ผมติดเป็นซิซิเมดน้ำแข็งมาเพราะว่าผมอยากได้ตัวละครที่แปะธาตุแล้วก็สร้างสื่ออัญเชิญได้ในเวลาเดียวกัน Choice มันมีน้อยมากคุณมันจะมีอะไรนะ มันจะมีซาร่าที่ทำได้แต่ซาร่าเสือเชิญ turn มันสั้นผมก็เลยไม่อยู่ใน choice ผมเท่าไหร่แต่จริงๆ ถ้าเสือเชิญมันอยู่ได้ทั้งสอง phase มันจะโกงมากเลยนะมันทีมนี้ damage มันจะกระโดดขึ้นมาอีก step หนึ่งเลยนะแต่ซาร่าเสือเชิญมันอายุสั้นนะมันไม่ค่อยเหมาะกับทีมเราผมก็เลยโอเคเอาออกไปอีก choice หนึ่งที่ดีก็น่าจะเป็นฟิเชลคุณนะฟิเชลแต่ นะผมขอเป็นซิซิเมตแล้วกันนะ <laughs> ผมว่าซิซิเมตน่าโอเคอ่ะมันจะมี2 choice คือฟิเชลกับซิซิเมตเพราะว่า2 choice เนี่ยพอได้แต่ผมอยากเล่นซิซิเมตมากกว่าแค่นั้นเองนะฮะก็เลยไป choice นี้เนาะ ผมเล่น2เกมนี้ค่อนข้างจะติดกันมากเพราะฉะนั้นก็ดูเลยเพราะว่า pattern ทีมเราค่อนข้างล็อกอย่างที่บอกนะแล้วทีมดูก็นะมาดูทีมล่างเลยแล้วกันนะฮะ นี่เลยนะฮูเตาอายาโตะเชฟนะเป็นตี้2ไฟแต่ผมไม่เห็นสันพ้องไฟจากเขาเลยนะเท่าที่ดูนะฮะไปเรามาดูกันนะทีมผม pattern ค่อนข้างจะล็อกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายไปด้วยเลยนี่ผมรีต้องการจะหาเทบบี้เพราะผมเล่นเป็นสายสถานที่อีกแล้วนะฮะผมกลางมากุเกนคิถ้าเกิดเป็น deck มากุเกนคิแนะนำว่าให้กลางเสือเชิญลมมาก่อนเลยนะคอยดูคุณมันเป็นทีม starter แปะท่าที่ดีมากคุณสามารถเอาไปต่อยอดได้หลาย deck มากคุณดูเป็นแนวทางได้เลยนะสำหรับ deck นี้นะ มากุผมก็ไม่หยิบมาเล่นนานเหมือนกันเนาะ โอเคถือว่าเต่าออกมาดีมากผมใช้คำว่าดีมากเลยเพราะว่ามีเต่าเล่นได้ถึง6ลูกเราต้องใช้6ลูกในการเล่นนะลม3น้ำแข็ง3พอผมจะเปิดด้วยน้ำแข็งนะฮะโอเคแล้วโดนแปะน้ำผมก็ไม่ได้แคร์อะไรนะผมก็เขากินอาหารเพิ่ม damage skill ธาตุด้วยนะจริงๆควรดองไว้ใช้ตอนที่มันจังหวะเหมาะๆมากกว่านะเขารีบไปหน่อยมันในความรู้สึกผมนะการ skill ธาตุเสร็จปุ๊บผมก็สลับตัวไปหาไคโลซิซิเมตใช่ไหมเดี๋ยวคอยดูนะคุณนะผมก็จะใช้ skill ธาตุใช้ skill ธาตุเลยมันจะแปะน้ำแข็งทันทีแล้วก็สร้างสื่ออัญเชิญตัวนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากนะฮะแปะเลยเห็นไหมดีแล้วผมก็สลับตัวไปให้คอร์สมันเหลือนะผมพบตัวต่อไปผมต้องเล่นเอนโจอยู่แล้วผมสลับตัวทิ้งเลยนะเนี่ยเขาดูเขาจะติดน้ำแข็ง3ตัวคุณนะเนี่ยกระจายกระจายกระจายเสร็จปุ๊บแปะน้ำแข็งซ้ำไหมเขาติดน้ำแข็ง3ตัวคุณด้วย pattern นี้นะถ้าเกิดว่าตัวละครตำแหน่ง2ของซิซิเมตอ่ะไม่มีความสามารถในการแปะธาตุแต่แรกอ่ะเขาจะไม่ติดธาตุ3ตัวแบบนี้นะคุณนะเนี่ยมันก็เลย choice ที่ดีก็จะเป็นพวกฟิเชลกับ เนี่ยตัวเนี้ยดีผมก็เลยมองว่าเล่นเสือเชิญของซิซิเมตอะ work นะจริงๆอ่ะที่ผมเคยพูดในคลิปเขาไว้อ่ะมัน work เพราะทรงเนี้ยอันนี้ผมก็จะเอาตัวของเอนโจมาโซโล่แล้ว <laughs> นี่คือ phase solo เพราะว่า turn เนี้ยเราจะเอาเอนโจโซโล่ได้หนึ่งแล้วก็เอามาเซตของได้จริงๆผมอยากให้ตัวละครเขาอะเหลือตัวแปะไฟไว้เป็นตัวสุดท้ายนะถ้าทำได้มันจะดีมากทีมเขาจะโดน damage แรงมากแต่เราต้องดูรูปเกมฝ่ายตรงข้ามเป็นหลักเพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยขึ้นกับเรามากแล้ว ปึ้ง เนี่ยเพราะความเป็น3หน่วยคุณมันแรงมากเลยนะ3 4 5 5เห็นไหมเพราะมันทำละลายเป็น5 ulti มาผมก็ไม่ได้แคร์อะไรนะเพราะว่า point หลักจริงๆของผมคืออยากให้ฝ่ายตรงข้ามติดไฟเป็นเหลือไว้ผมน่าจะยิงเนี่ยโจมตีปกติไปเลยด้วยความเห็นไหมโจมตีปกติแปะท่าได้มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนเป็นเชฟ โอเคไม่เป็นไรอายาโตะก็ตายอยู่ดีคุณนะเพราะว่าเดี๋ยวเรากระจายน้ำแข็งไปอายาโตะก็โดน damage อยู่ดีคนดูผมก็น่าจะพวกเต่าแล้วหมดแล้วทำอะไรไม่ได้ผม นี่ไงอายาโตะโดน damage 3นะตายเลย <laughs> เห็นไหมแล้วแปะน้ำแข็งซ้ำนะแล้วทีมเราเห็นไหมมันเป็นทีมที่เสื่อนเชิญหนึ่งเป็นหนึ่งในเสื่อนเชิญที่แรงมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นทีมเน้นละลายโดยที่เราไม่ต้องแปะเองอะเราให้เสื่อนเชิญทำละลายเองแล้วเราเป็นกระจายละลายด้วยมันก็เลยทำ damage ได้บึมบัมบึมบัมมากแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะวางตำแหน่ง การกระจายได้ดีแค่ไหนนะอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอย่างที่บอกว่าสุดท้ายมันจะอยู่ที่เหลี่ยมฝ่ายตรงข้ามมากกว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาอ่านเหลี่ยมเก่งว่ามุมได้อะ deck เราส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรอดแล้วนะฮะ แต่เลือดเรา deck เราค่อนข้างต่ำด้วย นะเอนโจเลือดน้อยแต่มันความเหลี่ยมของเขานะจริงๆอ่ะถ้าพรสวรรค์มันเป็นตายเกิดเพิ่มโควต้าได้แบบของไอตัวลูกบาศก์ไฟฟ้านะเอนโจคงจะโกงมากเลยผมบอกเลยนะเสียดายมันได้แค่โล่กับตีแรงขึ้นเนาะตามที่มีโล่อยู่ผมก็เลยมองว่ามันไม่ได้จี๊ดมากขนาดนั้นผมก็สร้างเสือนเชิญเหลือคอสประมาณนี้ฝ่ายตรงข้ามเป็นฮูเต่า ผมจบ turn เร็วมากเลยนะแต่ผมไม่ได้แคร์เอนโจแล้วผมทิ้งเสือนเชิญไปแล้วจริงๆถ้าจังหวะนี้โดนลบอะทีมผมจะเล่นยากขึ้นมากเลยนะแต่ เขาไม่น่าเซตมาเท่าที่ดูนะไม่เซตมาก็จั่วมีขึ้นมันคงมีแค่นั้นน่ะผมก็จบ turn แล้วผมก็สบายผมไม่เครียดแล้วนะเอนโจ bye bye อยู่แล้วแหละยังไงก็แรง อึ๊บผมมีกินอาหารกัน damage ครั้งหนึ่งกันไปก็แค่นั้นเนี่ยนะเดี๋ยวก็โดนเข้ามา ผมดูแล้วว่าผมน่าเก็บเขาได้สบายๆผมก็เลยสลับเป็นซีซีเมตออกมาเลยนะ <laughs> ก็ skill ธาตุเขา damage 1หน่วยใช่ไหมแต่มันติดละลายก็เป็น3อยู่ดีนะแต่ผมก็เอานางยืนมาโซโล่แล้วเลยคูเต่าคนเดียวผมก็โอเคสบายละนะคูเต่าเป็นคูเต่าไม่ได้เซ็ตของด้วยผมก็เลยค่อยๆเล่นเลย ถือว่าเต่าออกมาไม่ค่อยดีนะเพราะว่าเราตั้งใจจะเล่นน้ำแข็งถ้าเต่าออกมาทรงนี้แต่เพราะรีเบนทำให้เราพอได้เล่นนะ โอเคนะฮะเริ่ม action phase นะครับ ผมก็ skill ธาตุเลยนะสร้างเสือเชิญออกมาบรึมยิ้มยิ้ม ผมค่อนข้างสบายแล้วจริงๆอ่ะเหลือผมก็จะดูแล้วเขาเหลือเลือด9เราทำอะไรได้บ้างนะ ฝ่ายตรงข้ามตีโจมตีปกติครับนะจริงๆผมไม่แคร์แล้วนะผมน่าจะเริ่มเซตของเป็นหลักแล้วผมน่าจะไม่ตีแล้วผมกางเทบบี้แล้วเทบบี้ฮิวให้มาโกะเผื่อ play safe อีกรอบหนึ่งเพื่อ เราเนี่ยผมวาง Abyssal Summon 2ใบเลยนะเนี่ยผมกาง2ปุ๊บผมจบเลยมั้งอ๋อกางแคทเธอรีนเนี่ยอันนี้ผมกางเล่นไม่มีอะไรผมจบเลยนะเหลือคอร์ส5ครับเล่นเต็มที่เลยนะผมให้หูเต่าเขาเล่นเต็มที่เลยจริงๆถ้าเขามีสันพ้องไฟขึ้นนะเกมจะเป็นอีกแบบหนึ่งไหมนะ ก็ไม่น่ารอดอยู่ดีใช่ไหม <laughs> แต่ผมไม่อะไรละผมก็เนี่ย skill ธาตุยัดเลยเสือเชิญยัดนะแปะน้ำแข็ง ยิงไฟซ้ำแปะน้ำซ้ำไม่เป็นไรผมก็มากูปาดแปดตีธรรมดาก็ตายแล้วจบเกมเหมือนกันนะเห็นไหม สบายที่มันจะล็อกทรงเนี่ยเดี๋ยวคุณดูอีกเกมหนึ่งคุณจะรู้เลยว่าผมเล่น pattern แทบจะ pattern เดิมเลย <laughs> เหมือนเราเล่นเป็น bot นะคนนั้นเนี่ยผมบอกเลยนะอย่างที่บอกว่า deck เนี่ย ไฮไลท์จุดยากของเขาจริงๆก็คือจุดในการทอยเต่าคุณยิ่งคุณทอยเต่าแย่เท่าไหร่คุณจะยิ่งหนังชีวิตมากเท่านั้นนะอันนี้ผมไม่มีอะไรแล้วผมแค่ตีธรรมดาก็จบเกมแล้วใช่ไหมตีธรรมดาโป้งจบเลย สบายนะ มาเดี๋ยวเราไปดูอีกเกมหนึ่งคุณจะดูเลยว่า pattern ผมมันจะล็อกมากเลย ที่มากุมันจะเล่น pattern ทรงนี้กันทั้งนั้นแหละคุณนะคุณดูไว้ได้เลยนะอีกทีมหนึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่แรงนะ ผมไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเขาไปเสียเวลาอะไรตรงไหนมาเดี๋ยวผมค่อยมานั่งดู replay พร้อมคุณเนี่ยแหละนะผมจะทีมนู้นจริงๆเล่นดีๆแรงมากเลยนะเอาจริงๆเนี่ยจริงๆถ้าเล่นเป็นพรสวรรค์คอเล่แล้วก็เล่นเป็นฟิชอะทีมนู้นจะเดือดมากเล่นเป็นไซโน่มันทำให้เกมเขาช้าไปนะในความรู้สึกผมอะ เนี่ยผมเอามากุเปิดเหมือนเดิมแล้วผมหาเต่าน้ำแข็ง3ลม3มาให้ได้อันนี้ผมขึ้นอย่างละ2แล้วถือว่าขึ้นดีขึ้นสารพัดประโยชน์1ลูกใช่ไหมขึ้นลมอีก1ลูกอันนี้ผม perfect แล้ว เต่า6ลูกที่เล่นได้ผมโอเคมากๆอันนี้ถือว่าเต่า perfect เลยนะก็สูตรเดิมฮะการ skill ธาตุลมเหมือนเดิมทีมเราไม่อะไรเลยนะ พอสวรรค์มากุติดได้นะคุณนะถ้าเกิดกลางลมปุ๊บมันจะสลับให้ตัวขวามือเล่นต่อจริงมันก็ได้เหมือนกันนะแต่ผม ไม่ได้ชัวร์ว่าจะจั่วได้อย่างนั้นทุกรอบผมก็เลยไม่ติดมาด้วยกันนะบางจังหวะมันทำให้เราเล่นยากขึ้นนิดนึงด้วยบางทีมันไม่ลงล็อกมันไม่ตรงกับความเคยชินเราอะไรอย่างเงี้ยผมก็สลับตัวผมก็แปะน้ำแข็งเลยผมก็สลับให้เอนโจผมเล่นเหมือนเดิมเลยเนี่ยผมก็แปะน้ำแข็งไปทีหนึ่งนะ skill ธาตุแปะน้ำแข็ง คือเขาเล่นอะไรไม่รู้ว่าแต่ pattern เราล็อก <laughs> ส่วนใหญ่เราจะเล่น pattern ประมาณเนี้ยแล้วผมก็สลับเอนโจแล้วผมก็จบ turn เลยนะ เนี่ยคุณดูไหมเฮ้ยนี่มันภาพจำยังชัดเจนเฮ้ยมันเดิมนี่หว่าแล้วผมแปะน้ำแข็งซ้ำอีกรอบเขาติดน้ำแข็ง3ตัวแล้วเห็นไหมโหดไหมคุณ phase เดียวเราสามารถบังคับให้เขาติดน้ำแข็ง3ตัวได้เนี่ยคือความสามารถของมากุเกนคีคุณเก่งไหมมากุมันเก่งนะมันถึงโดน nerf ไงเมื่อก่อนมันติดท่าได้เร็วกว่านี้คุณตอนนี้มันโดน nerf ผมบอกเลยไม่งั้น มันทำ swirl 2ชั้นได้เวอร์มากเลยตอนนี้มันโดน nerf ไปผมก็เลยเสียใจนะ แต่ดูความสามารถมัน ถ้าล้มออกมาใหม่ก็ไม่มีใครแทนเขาได้อะ <laughs> จริงไม่มีใครแทนได้เลยอะมันเกินเบอร์มากอะนะไม่ตายนะเพื่อนนะ น่าเสียดายจริงๆเลย โอเคผมก็ไม่ได้แคร์ skill ธาตุยัดไปเลยนะตายก็ตายผมไม่ได้แคร์นะเดี๋ยวเป็นไปได้ผมอยากแปะไฟซ้ำอีกสักรอบหนึ่ง ไฟหนึ่งหน่วยนี้ดีมากเลยนะกลายเป็นดีข้อเป็นของดีในตอนนี้เลยนะไปตรงข้ามเหลือคอร์สหนึ่งเปลี่ยนตัวไหมผมดูลาดลาวเขาก่อน โอเคฝ่ายตรงข้ามจบผมต้องการให้ฝ่ายตรงข้ามมีติดไฟแปะตอนท้ายอยู่แล้วผมยิ้มเลยอ่ะผมจ่ายนี่เลยใจหนึ่งเนี่ยผมอยากเขาติดไฟแล้วถ้ามันเป็นแรงกว่านี้เขาตายไปเลยเราก็จะติดไฟไม่ได้ใช่ไหมผมลบเสือเชิญทิ้งนะแล้วผมก็จบเลยสบายนะฮะล่อซื้อดีมากเนี่ยผมอยากเขาติดไฟเป็นตัวสุดท้ายกระจายปุ๊บโดน3หน่วยทั้งสองตัวละครที่เหลือนะสองตัวละครที่เหลือแรงไหม แปะน้ำแข็งซ้ำนี่ผมเล่นสบายแล้วจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมก็เสือเชิญเอนโจลงแล้วผมก็ดูลาดราวอีกรอบหนึ่งฮะ <laughs> ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย คงแบบโอ้อะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวจบเฟส2ฉันตายไป1ตัวกับอีก2ตัวเกือบครึ่งหลอดเนี่ยนะเฮ้ยเดี๋ยวแรงแรงเกินเขาจะรู้ตัวช้าไปละว่านายพลาดแล้วเล่นเจอต่อหน้าเสือเชิญคุณต้องคำนวณ damage ให้ดีแล้วหนึ่งคือคำนวณ damage ให้ดีสองคำนวณว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลักๆคือจะเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวการคำนวณ damage มันจะตามมาคน นะคุณต้องอ่านนี่ออกจริงสื่อเชิญทีมมันจะล็อกๆค่อนข้างรู้เจตนาก็ว่าเขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรมันมีเจตนาอยู่นะดูเจตนาให้ออกก็มันก็รับมือได้นะ มันเป็นหนึ่ง deck ที่จริงๆคนเล่นช่ำๆก็เก่งไปเลยอะสื่อเชิญอะ
つなぎましょう。
ตายไปก็ตายผมไม่แคร์เพราะว่าฉันตายเกิดขึ้นมายังไงล่ะนะแล้วผมก็นั่นแหละโยน ulti โป้งไป เชื่อ แรงไหมล่ะคุณผู้ชมนะ เนี่ยผมมีสื่อเชิญไฟในสนามแล้วจริงๆผมจะไปเซตตัวลมแล้วก็เซตตัวน้ำแข็งต่อเป็น pattern เดิมแล้วผมก็รอไหลเลยเพราะว่าถ้าเซตอีกรอบเนี่ยฝ่ายตรงข้ามน่าจะไม่เหลือซากแล้วมันแรงมากครับ <laughs> นะมันแรงจริงๆนะนี่เราก็ดูฝ่ายตรงข้ามเขาเล่นอย่างสบายใจโอ้เราจะทำอะไรเราก็ดูสถานการณ์นะเราต้องคอยดูเรื่อยๆว่า play ที่เราวางแผนมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องปรับเปลี่ยนตามเกมเนาะผมกลางเทบบี้ผมกลางคิวผมน่าจะ เปลี่ยนตัวเป็นมากุผมกลางรีเบนเหลือคอร์สหนึ่งไม่รู้ทำอะไรผมกลางรีเบนเล่นอันนี้ผมกลางเล่นผมบอกเลยนะได้ใช้ไหมไม่รู้นะอาจจะจบก่อนได้ใช้ก็ได้นะทีมเรา deck ค่อนข้างใช้คอร์สเปลืองมากไอการลดคอร์สอย่างเทบบี้ที่เราจะเล่นเสือเชิญไอเล่นการ์ด fill สนามเนี่ยถือว่าดีมาก ทีมเราใช้คอร์สค่อนข้างพอดีมากเลยคุณ <laughs> จริงนะแล้วด้วยความที่เราเล่นคละธาตุอย่างเงี้ยเราเลยติดสันพ้องอะไรมาไม่ได้เลยนะฮะมันก็เลยเป็นข้อด้อยนิดนึงนะแต่ ด้วยความคละธาตุของมันน่ะมันก็เลยทำให้เสือเชิญมันแรงไงมันชงกันแรงก็ต้องยอมอ่ะ โอเคผมเป็นมากุผมน่าจะเนี่ยแหละอย่างที่บอกผมน่าจะไปเซตธาตุลม เดี๋ยวทำอะไรก็ทำนะผมไม่ได้แคร์อยู่แล้ว เฮ้อแรงจังเลยฝั่งมันใจคอร์สเปลืองมากเลยคุณผมไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่นะเป็นผมใจคอร์สถูกอะแล้วก็ไปเล่นเป็นไซโน่มากกว่าเขาคงจะ save ตัวไซโน่ไล่ถลุงหรอมั้ง นะถ้าไซโน่มัน โตกว่านี้มันก็ดีแต่ไซโน่มันใช้เวลาในการโตค่อนข้างนานไงผมก็จะเจอหน้าทีมเสืออัญเชิญไม่ควร late มากขนาดนั้น <laughs> เพราะเสืออัญเชิญจริงๆแทบ phase 2 phase 3แทบรู้ผลแล้วเนี่ยผมก็สบายเลยผมก็กระจายไฟเล่น นะ เดี๋ยวผมก็แปะน้ำแข็งซ้ำนะ ปึ๊บ เขามีการอาหารก็ไม่ได้มีผลกับเรานะผมต้องการแค่จะไอ้นี่อยู่แล้วแปะเสืออัญเชิญอยู่แล้วฝ่ายตรงข้ามนะเล่นไงครับ นะเราก็นี่เลยยิงไฟหนึ่งกระจายไฟกระจายไฟยิงน้ำแข็งซ้ำตายเขาจบแล้วเขารู้แล้วเขาไม่รอดแล้วเขาโตช้าไป <laughs> เห็นไหมทีมเรา pattern ค่อนข้างล็อกเห็นไหมเนี่ยผมว่ามันก็เลยมองว่าไอ้คลิปที่ผม save ไอ้ดูทำ replay ไว้อะค่อนข้างครอบคลุมแล้วนะ สำหรับ deck นี้นะเป็นยังไงบ้างครับนะฮะกับ deck เอนโจคุงเนาะคุณแบบลองบิวเขาเป็นยังไงบ้างนะผมพยายามหาบิวเขานะ เหนื่อยใจจังจริงๆ deck มากูอ่ะผมว่าผม คลิปหน้าเอาไป deck มากูอีก deck หนึ่งไหมผมอยากเล่นมากเลยคือ deck มากูฮูเต่านี่ทีมนี้ผมว่าทีมนี้น่าจะเดือดแต่ผมยังจูนของอยู่นะผมว่าทีมนี้น่าจะมันอยู่ เพราะว่าคอนเซปต์มันคล้ายๆกับทีมน้ำแข็งอันนี้แหละแต่เปลี่ยนจากละลายกลายเป็น overload แทนแล้วฮูเต่าเวลามันชาร์จแทงมันจะทิ้งไอเนี่ย Blood Blossom ไว้ตอนท้ายใช่ไหมแล้วระเบิดตอนจบ phase ปึ้งขึ้นมาอีกหนึ่งใช่ไหมผมว่ามันไปกับมากุดูหน้ามันอยู่นะเอาจริงๆอ่ะนะน่าลองอยู่นะจริงๆอ่ะผมขอจูนทีมนี้ก่อนนะบอกว่าหน้ามันอยู่ทีมนั้นนะคอนเซปต์มันก็เลยได้มาใกล้ๆกัน <laughs> นะฮะโดยรวมประมาณนี้นะถามความเก่งของ deck นี้ผมมองว่าอย่างที่บอกว่า คอนเซปต์หลักอย่างหนึ่งก็คือขึ้นกับเต๋าที่คุณจั่วได้เป็นหลัก คุณทอยเต๋าออกมาดีชีวิตคุณจะเล่นสบายมากนะมันจะเป็นไปตามแผนคุณลึกๆๆถ้าคุณทอยเต๋าห่วยคุณหนังชีวิตมาก deck นี้บอกเลยโคตรหนังชีวิตเอาไปลองเล่นตามดูคุณจะรู้เลยนะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันจะขึ้นอยู่กับฝ่ายตรงข้ามเป็นหลักก็ฝ่ายตรงข้ามมัวแต่มอง play ที่ตัวเองอยากเล่นอย่างเดียวอ่ะฝ่ายตรงข้ามอาจจะแพ้ได้นะฝ่ายตรงข้ามต้องยืดหยุ่นใช้ได้เลยนะต้องอ่านเกม deck เราได้เลยนะ deck เราค่อนข้างล็อกด้วยเห็นไหมมันมีพอจะสลับเปลี่ยนอะไรเล่นได้บ้างนิดหน่อยแต่มันไม่มีทางเยอะเท่ากับ deck ปกติผมบอกเลย deck เสือเชิญจะประมาณเนี้ยนะครับนะฮะผมว่าน่าจะพอเห็นภาพและขั้นตอนในการเล่นอย่างชัดเจนเนาะสำหรับ deck เสือเชิญมากุนะฮะจริงๆมันเป็น deck เอนโจแต่มากุมันตัวแกนกลางมากเลย <laughs> นะครับผมนะฮะ deck นี้โดยรวมก็ประมาณนี้นะฮะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะฮะบ๊ายบายจ้า